พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 16 แผนงานความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์ ทางทุกสายของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขาเอง แต่พระยาเวห์ทรงตรวจดูจิตใจ จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระยาเวห์ แล้วแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนา พระยาเวห์ทรงทำให้ทุกสิ่งมีเป้าหมายของมัน แม้คนอธรรมก็เพื่อวันลำเค็ญ พระยาเวห์ทรงเกลียดชังทุกคนที่มีใจพยอง เขาจะถูกลงโทษแน่ โดยความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ ความบาปชั่วก็ถูกลบล้าง และโดยความยำเกรงพระยาเวห์ คนหันจากความชั่วร้ายได้ เมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระยาเวห์ แม้ศัตรูของเขานั้น พระองค์ก็ทรงทำให้คืนดีกับเขาได้ มีเล็กน้อยพร้อมกับมีความชอบธรรม ก็ดีกว่ามีรายได้มาก พร้อมกับความอยุติธรรม ใจของมนุษย์กะแผนงานทางของเขา แต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา คำที่มีสิทธิอำนาจอยู่ที่ไพร่พระโอษฐ์ของพระราชา พระโอษฐ์ของพระองค์ซื่อตรงในการพิพากษา ตราชูและตราชั่งเที่ยงตรงเป็นของพระยาเวห์ ตุ้มน้ำหนักทั้งสิ้นในถุง เป็นพระราชกิจของพระองค์ พระราชาทรงเกลียดชังการทำชั่ว เพราะว่าพระที่นั่งนั้นถูกสถาปนาไว้ด้วยความชอบธรรม พระราชาทรงโปรดปรานปากที่ชอบธรรม และผู้ที่พูดตรงไปตรงมานั้น พระองค์ทรงรัก พระพิโรธของพระราชาเป็นทูตแห่งความมรณา แต่คนมีปัญญาจะระงับพระพิโรธนั้น ชีวิตมีอยู่ในความสว่างแห่งพระพักตร์พระราชา และความโปรดปรานของพระองค์เป็นเหมือนเมฆฝนปลายฤดู ได้ปัญญาก็ดีกว่าได้ทองคำสักเท่าใด และได้ความรอบรู้ก็น่าปรารถนากว่าได้เงิน ทางหลวงของคนเที่ยงธรรมเบี่ยงเบนออกจากความชั่วร้าย คนที่ระแวดระวังทางของตนก็รักษาชีวิตของตนไว้ ความจองหองมาก่อนการถูกทำลาย และใจพยองก็มาก่อนการล้ม เป็นคนถ่อมตัวอยู่กับคนยากจน ก็ดีกว่าแบ่งของที่ริบมาได้กับคนเย่อหยิ่ง ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจในพระยาเวห์จะสุขสบาย คนมีปัญญาเรียกได้ว่าเป็นคนมีความเข้าใจ และวาจาอ่อนหวานเพิ่มอำนาจการสั่งสอน ปัญญาเป็นน้ำพุแห่งชีวิตแก่ผู้เป็นเจ้าของ แต่ความโง่เป็นการลงโทษแก่คนโง่ ใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุม และเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่วิญญาณจิต และเป็นพลานามัยแก่ร่างกาย มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่ปลายทางคือความมรณา ความหิวของคนงานทำงานให้เขา เพราะปากของเขากระตุ้นเขาไป คนถ่อยคิดแผนชั่วปองร้ายคนอื่น คำพูดจากริมฝีปากของเขาเหมือนไฟลวก คนตลบตะแลงแพร่การวิวาท และผู้ซุบซิบนินทาก็แยกเพื่อนสนิทออกจากกัน คนโหดร้ายล่อชวนเพื่อนบ้านของเขา และนำเขาไปในทางไม่ดี บุคคลผู้ขยิบตากะแผนงานที่ตลบตะแลง บุคคลผู้เม้มปากของเขานำความชั่วร้ายให้เกิดขึ้น ศีรษะที่มีผมงอกเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรี ซึ่งจะพบได้ก็แต่ในผู้ดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม บุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมาก และบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ ฉลากนั้นถูกทอดลงที่ตัก แต่ผลที่ออกทุกอย่างมาจากพระยาเวห์